It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กับกันธนัชพรภูติยานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่อง ทำไมเพียง Training ถึงไม่สามารถเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรได้ แล้วจริงๆต้องทำอย่างไรคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หากคุณเชื่อว่าการฝึกอบรมเข้าคลาสเรียนรู้ทักษะต่างๆ เป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรแล้วแล้วก็ คุณอาจจะยังมาไม่ถูกทางของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรอย่างยั่งยืนนะคะ จากคำบอกเล่าของเหล่า consultant ด้านวัฒนธรรมองค์กรหลายคนนะคะ พบว่าสิ่งที่เป็นจุดสังเกตร่วมกันเลยในการทำงานก็คือ หลายๆ ครั้งนะคะ หลายองค์กรเนี่ยมองว่าการศึกษาและการอบรมเนี่ยเป็นวิธีการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร แต่แท้จริงแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงจุดสร้างการตระหนักรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีความสำคัญเช่นไรนะคะ แต่ไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับการเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่น การออกกำลังกายเนี่ยเราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ว่าออกกำลังกายแล้วจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับร่างกายบ้าง หรือเป็นทางออกให้กับปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะคะ แต่ถึงกระนั้นหลายคนก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะออก หรือรู้แต่ก็ยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีระบบในการควบคุมตนเองที่ชัดเจนเพียงพอนะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ยมีองค์กรจำนวนมากเลยนะคะ ที่ผู้นำเนี่ยสามารถระบุได้เลยว่าปัญหาปัจจุบันคืออะไร และพฤติกรรมที่พึงประสงค์มีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ เช่น เห็นปัญหาปัจจุบันว่าพนักงานของเราเนี่ยยังทำงานแบบลุยเดี่ยวอยู่มาก ยังไม่ค่อยมี mindset ด้านการทำงานเป็นทีมนะคะ และส่วนมากเนี่ยจะทำงานอยู่แต่ในแผนกตนเองไม่ยอมออกไปข้ามส่วนงานกันภายในองค์กรนะคะ และในเวลาเดียวกันก็อาจตระหนักถึงสิ่งที่ดีที่ควรจะเป็นได้ อย่างเช่น เห็นว่าเราเนี่ยควรพัฒนาการทำงานในลักษณะที่ทำงานเป็นทีม ตัดสินใจร่วมกัน หรือประสานงานเพื่อตอบโจทย์ร่วมที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่ถึงกระนั้น การระบุได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ และมีอีกหลายองค์กรที่ส่งผู้นำเนี่ยเข้าร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ หรืออบรมฝึกทักษะต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอต่อการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมขึ้นได้เลยค่ะ เนื่องจากว่านะคะ การศึกษาหรือการได้เรียนรู้ทักษะต่างๆเนี่ยเป็นเพียงประตูด่านแรกที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีอย่างไรนะคะ แต่ยังไม่ลงลึกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงกลไกที่ผลักดัน เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีลักษณะเป็นองคาพยพนะคะ คือมีโครงสร้างที่ซับซ้อนระหว่างพนักงานแต่ละคนนะคะ เป็นพฤติกรรมร่วมที่มีความคุ้นชินเกิดขึ้น ซึ่งการจะเกิดการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรได้จริงเนี่ย อาศัยหลากหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ ทั้งการกระทำและทรัพยากรรวมถึงเวลาที่ทางผู้นำบริษัทต้องมาให้กันนะคะ เพื่อที่จะทำการสร้างวัฒนธรรมองค์กรโดยตรงได้ โดยสัญญาณที่บ่งบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยมีระบบวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งนะคะ มีสามอย่างด้วยกัน คือหนึ่งเลยนะคะ พนักงานเนี่ยรู้ว่าผู้บริหารระดับสูงต้องการให้ตนเองประพฤติตนอย่างไร หรือตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆอย่างไรนะคะ อย่างที่สอง พนักงานมีความรู้สึกเชื่อมั่นว่าการตอบสนองของตนเองเนี่ยมีความเหมาะสม อย่างที่สามนะคะ พนักงานรู้ว่าเมื่อเขาทำในสิ่งที่สะท้อนกับคุณค่าขององค์กรเนี่ย เขาจะได้รับการชื่นชมหรือรางวัลบางอย่างนะคะ โดยปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างด้วยกัน แต่อย่างที่สำคัญสำคัญเนี่ยเดี๋ยวการจะขออนุญาตยกตัวอย่างมาแชร์กันในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ การที่ Training มันไม่ work เนี่ยเป็นเพราะว่า Training เป็นการกระทำเพียงครั้งเดียวแล้วก็จบไปนะคะ ในขณะที่วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจำเป็นจะต้องเกิดการกระทำซ้ำๆที่สะท้อนถึงคุณค่าที่องค์กรให้จนเกิดเป็นวิถีปฏิบัตินะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกจับตามองโดยพนักงานอยู่ตลอดอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะจำเป็นจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างอย่างสม่ำเสมอให้เกิดบรรทัดฐานที่ตามได้นะคะ เช่น หากคุณค่าขององค์กรคือการเคารพกันนะคะ สิ่งที่ต้องทำเมื่อเกิดความผิดพลาดของพนักงานเนี่ย ผู้บริหารจำเป็นที่ต้องแสดงให้เห็นว่าการให้เกียรติเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างเช่น เรียกมาตักเตือนในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ให้ constructive feedback กับทุกคนในลักษณะเดียวกันไม่มีการเลือกปฏิบัตินะคะ แทนที่ว่าจะเป็นการพูดจาด้วยอารมณ์ในที่ประชุม หรือการใส่อารมณ์ให้ผู้อื่นได้ยินเกิดความรู้สึกอับอายได้นะคะ อย่างที่สองคือ จะต้องสื่อสารและให้รางวัลเป็นไปในทิศทางเดียวกันและสม่ำเสมอนะคะ หากผู้นำในองค์กรสื่อสารในทิศทางที่ชนกันเนี่ย หรือกลายเป็นขั้วอำนาจต่างๆ เป็นกลุ่มๆ ก็จะนำไปสู่การสูญเสียความเชื่อใจ ความมั่นใจในองค์กร และสามารถที่จะเกิดการมองโลกเชิงลบของพนักงานได้นะคะ ดังนั้นผู้นำในองค์กรเนี่ยควรจะให้เวลาและงบประมาณในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ โดยมีกระบวนการในการให้รางวัล โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นเนี่ยควรมุ่งเน้นที่ตัวผู้นำองค์กรด้วยกันเองก่อนเลยค่ะ เนื่องจากบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นหัวหอกในการสร้างมาตรฐานการประพฤติตน และเป็นผู้ที่จำเป็นจะต้องชื่นชมและให้บทลงโทษต่อผู้ที่ประพฤติไม่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นการสร้างความสอดคล้องกันระหว่างหมู่ผู้บริหารจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีทิศทางที่ตรงกันในการสื่อสารด้านวัฒนธรรมองค์กรต่อไปนะคะ ประการต่อมานะคะ เราควรจะมีระบบในการให้รางวัลและชื่นชมพนักงานที่ชัดเจน หากเราสามารถทำเป็นโปรแกรมในการสร้างแรงจูงใจของพนักงาน ว่าด้วยเรื่องสิ่งที่องค์กรให้ความสำคัญเนี่ย โดยเฉพาะคุณค่าในองค์กร มันจะดีมากๆเลยค่ะ เช่น หากหนึ่งใน core value ขององค์กรของเรา มีเรื่องการทำงานเป็นทีม การให้โบนัสก็ควรทำให้ตามผลของทีมนะคะ แทนที่จะเป็นการพิจารณาจากผลรายงานรายบุคคล และพนักงานที่ประพฤติตนสอดคล้องกับคุณค่าขององค์กร ก็ควรจะได้รับการชื่นชมอย่างเป็นทางการทุกครั้ง เพื่อกระตุ้นระบบการให้รางวัลที่ชัดเจนและสม่ำเสมอนะคะ พนักงานจึงจะเชื่อใจเรา ต่อมานะคะ เราควรทำ performance management programs อย่างเป็นระบบ พนักงานที่ทำงานสอดคล้องกับคุณค่าในองค์กรเนี่ย มักจะได้รับการยอมรับ มีผลงานโดดเด่นมากกว่าพนักงานที่ทำงานไปอย่างขาดเป้าหมายร่วม หรือไม่ได้เข้าใจในคุณค่าที่ผู้คนยึดถือร่วมกันขนาดนั้นนะคะ ซึ่ง performance management programs เนี่ย จะสามารถเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญมากในการที่ทำให้พนักงานเนี่ยตระหนักถึงเป้าหมายร่วมนะคะ รวมถึงสามารถคาดเดาผลการประเมินได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และยังสามารถทำระบบ feedback ที่ชัดเจน มีข้อมูลแนะนำให้สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างสอดคล้องนั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ การรับคนเข้ามาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เราจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณค่าร่วมกับองค์กร จากการทำ culture fit interview และ onboarding process นะคะ ในการ interview เนี่ยควรจะมีการดีไซน์คำถามที่ดูสาเหตุถึงการออกจากที่ทำงานเก่าๆที่ผ่านมานะคะ หรือสิ่งที่เขาไม่ชอบ ซึ่งหากฟังดูแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายกับบริบทในที่ทำงานของเรา ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าหากบริบทที่เขาไม่ชอบเนี่ยมีความคล้ายกับที่ทำงานณปัจจุบันนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะคะ หรืออาจจะอยู่ได้ไม่นานนั่นเอง และที่สำคัญหากเลิกพนักงานแล้วก็ต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ถือปฏิบัติกันด้วยนะคะ และควรมี onboarding programs ที่ทำให้เกิดความคุ้นเคยกับผู้คนในองค์กร ได้ปรับตัวเข้ากับสังคมพนักงานที่อยู่มาก่อนนะคะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถรู้จัก norms ของบริษัทได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่เสนอเพื่อให้คุณได้พิจารณาว่านอกจากการ training แล้วเนี่ยยังมี option อื่นๆอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ชั่วข้ามคืนเนาะ แต่หากต้องอาศัยความร่วมมือ ความสม่ำเสมอ พลังงานและเวลาจากหลายฝ่ายด้วยกัน โดยเฉพาะผู้นำองค์กร ผู้บริหารและฝ่ายบุคคลที่จะเป็นหัวหอกในการสร้างระบบขึ้นมาได้นะคะ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.